สงสัยไหมคะว่าทำไมสินค้ารักโลกจึงมีราคาแพง
แพงเหรอฮะ
<laughs> อ่า
<laughs> เพิ่งรู้ว่ามันแพงในการที่จะมีวัสดุดีๆเหล่านี้ใช้เนี่ยคุณต้องแยกตั้งแต่ต้นทางครับ
ทำยังไงให้คนไทยเรายอมจ่ายค่าดีไซน์ ค่า
ครับ
ความครีเอทีฟกับสินค้าบางอย่างได้
อืม ในมุมของของการทำสินค้าเพื่อให้คนที่ซื้อเขาสามารถเข้าถึงได้เลยเนี่ยมันยังคงเป็นอะไรที่ยากอยู่เพราะว่ามันมีต้นทุนราคาอะไรที่เขาต้องจ่ายอ่ะ
คลิปนี้ปาก็เลยจะชวนผู้ชมมาไขคำตอบกันว่าทำไมสินค้ารักโลกจึงมีราคาแพงค่ะ กับพี่ใจค่ะ อันนี้เป็นพี่ใจจาก Qualy Design นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้ารักโลกค่ะคำถามแรกก็คือนี่เลยทำไมสินค้ารักโลกจึงมีราคาแพงคะพี่ใจ
อ๋อแพงเหรอฮะ
<laughs> อ่า
<laughs> เพิ่งรู้ว่ามันแพง
อ่า
ที่จริงแล้วเนี่ยในในมุมมองผมเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ราคาที่แพงแต่ว่าสินค้าทั่วไปเนี่ยมีราคาที่เขาไม่ได้จ่ายแฝงอยู่ในนั้นมันก็เลยถูกกว่าปกติ
อ่า อ่าเช่นอะไรคะขอยกตัวอย่างง่าย
อ่า ถ้าเรามองสินค้าทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้บริโภคที่เรารู้สึกว่าเราแค่ไปซื้อแล้วก็เอามาใช้แล้วก็ใช้เสร็จพอมันพังก็ทิ้งไปจบใช่ไหม
ๆอืม ใช่
แต่กระบวนการจริงๆอ่ะมันมีมากกว่านั้นก็คือก่อนจะมีสินค้าสักอย่างเนี่ย
อืม
มันต้องไปเอาทรัพยากรบางอย่างที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมาจากแหล่งธรรมชาตินะครับ
อืม
และการไปเอาจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยเราก่อนไปเอากลับไปเอามาแล้วเนี่ยแหล่งธรรมชาติมันไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่มีใครไปจ่าย
เรียกว่าเป็นต้นทุนของการนำทรัพยากรมาใช้
ในส่วนนั้น ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้มันไม่ถูกเอามาคิดอันที่สองนะครับระหว่างกระบวนการเนี่ย
อ๋อ อืม
คือเราอาจจะต้องมีการผลิตที่ใช้พลังงานเข้าไปแล้วก็มีการปล่อยมลพิษบางอย่างออกมา
อืม
ตรงเนี้ยก็ไม่มีใครไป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 จ่ายไม่ได้รวมอยู่ในคอสที่ที่เรียกว่าเอ่อมลพิษที่ไปสู่สิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับหรือว่าแม้แต่การขนส่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยด้วยรถยนต์ที่มันปล่อยปล่อยควันใช้น้ำมันอย่างเงี้ยโอเคใช้น้ำมันเป็นคอสแต่การปล่อยควันออกไปแล้วอากาศมันเสียต้อง
อืม อืม
ทำให้อากาศกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายตรงนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
อ่าหลังจากเราเอามาใช้แล้วเนี่ยเราทิ้งไปกลายเป็นขยะไปอยู่ที่ไหนอ่าเป็นเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครรู้
อ่ะ อ่ะใช่
อ่าจริงๆก็อาจจะต้องมีการดูแล
<laughs> อืม
หลังจากที่เราใช้แล้วแล้วเป็นขยะเนี่ยจัดการให้มันดีต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเวลาที่เราจะทำสินค้ารักโลกสักชิ้นเนี่ยแหล่งที่มาเราอาจจะเอ๊ะไม่เอาจากธรรมชาติได้ไหมเราเอาของรีไซเคิลได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องไปขุดไป ดึงอะไรจากสภาพแวดล้อมตัววัตถุดิบที่มันได้มายาก ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับการที่ขยะในสิ่งแวดล้อม หรือขยะที่ไม่ได้ถูกคัดแยกเนี่ยมันต้องมันต้องไปคัดแยกแล้วก็ต้องไปทำความสะอาด
อืม
เพราะมันปนเปื้อนอะไรเยอะแยะ
อ่า
ทีนี้ในแง่ของการขายเนี่ยลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยไม่ยอมให้คุณภาพลดลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวัสดุที่เสียเปรียบจะเอามาทำให้ดีเท่าเนี่ยมันต้องทำเยอะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่เราเอ่อจะสื่อสารเนี่ยปกติอะเราก็ทำโฆษณาอะไรไปว่าสินค้าเรามันดีงามยังไงใช่ไหมครับ
อืมมี story มี value ของมัน
ใช่ แต่ตอนนี้ต้องมาพูดด้วยว่ารีไซเคิลเนี่ยรีกันทำไม เราจะรักโลกกันทำไม การประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่เชื่ออีกว่าของเนี้ยมันรักโลก คือของที่ทำทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ต้อง declare อะไรมากใช่ไหม
อืม อืมอืม
อาจจะพูดแค่คุณภาพ แต่ของรักโลกนอกจากสิ่งที่ทั่วไปเราต้องพูดเนี่ยเรายังต้องบอกอีกว่าเอาขยะมาจริงเปล่า
อืม
อาจจะต้องไปพิสูจน์ตัวเองอะว่าเนี่ยมันรักโลกจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็จะเป็นเป้าในการที่ให้คนเนี่ยมามาดูว่าเอ๊ะคุณ greenwashing หรือเปล่า ในขณะที่ไม่ green เลยเนี่ยไม่ต้องเช็คอะไร สินค้าทั่วไปเนี่ยเราจะมองลูกค้าเป็นหลัก เขาเรียกว่า
อืม
customer centric คือมีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
อืม
ลูกค้าสนใจอะไร ลูกค้าจะจ่ายเรื่องอะไร ซึ่งทำยังไงก็ได้ให้ขายได้ มันยังมีการออกแบบหลายอย่าง อย่างเช่น การออกแบบให้สินค้านี้รีไซเคิลง่าย ตอนซื้อเคยคิดไหมว่า เอ๊ะ สินค้าที่ฉันซื้อเนี่ย มันนอกจากจะดีต่อตัวตัวผู้ซื้อเองแล้วเนี่ย
ตัวเราเองอ่า
มันยังต้องรีไซเคิลง่าย
อืม
มันไม่ได้อยู่ในในในกระบวนการคิดเวลาซื้อ แต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการออกแบบที่ที่รับผิดชอบว่าเอ๊ะ
อืม อืม
หลังจากหมดอายุผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย
อ๋อ
มันจะแยกชิ้นจะแยกขยะง่ายไหม จะเอากลับมาผลิตเป็นวัตถุดิบใหม่ง่ายไหม อย่างสินค้ารีไซเคิลเนี่ย ผมอาจจะยกตัวอย่างงานชิ้นนี้
ค่ะ
อ่า อันนี้เรามองไม่ออกเลยว่าว่าเป็นวัสดุรีไซเคิล
อืมเหมือนพลาสติกทั่วไป
หรือเปล่าอ่า สิ่งที่เราจะรู้เนี่ยเรารู้จากฉลาก
อืม
และการที่เราจะเขียนบนฉลากว่าเรารีไซเคิลเนี่ย มันต้องมีส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิลอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนูอยากรู้ว่าไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยใครเป็นผู้ตรวจสอบล่ะคะ
เอ่ออันนี้น่าจะเป็นหน่วยงานที่ที่เกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ ทำยังไงให้คนไทยเรายอมจ่ายค่าดีไซน์ค่า
ครับ ครับ
ความครีเอทีฟกับสินค้าบางอย่างได้
อืม คือตอนนี้ในมุมของของการทำสินค้าเพื่อให้คนที่ซื้อเขาสามารถเข้าถึงได้เลยเนี่ย มันยังคงเป็นอะไรที่ที่ยากอยู่ เพราะว่ามันมีต้นทุนราคาอะไรที่ที่เขาต้อง ต้องต้องจ่ายอะตรงนี้มันยังไม่สามารถทำให้ราคาถูกได้
อืม
ต้องใช้กำลังของบริษัทที่ใหญ่ครับ เขาอาจจะทำอะไรเป็นเชิงระบบที่ที่เหมือนทำในปริมาณมากแล้วราคามันจะลดลงเยอะ ในต่างประเทศเนี่ยเขามองเกินขั้นพื้นฐานไปแล้วนะ อย่างฝรั่งเศสที่ประท้วงอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องขั้นพื้นฐานละมันมันเป็นสิทธิที่เขาพึงจะได้รับ ซึ่งมันเหนือกว่าแค่แบบไม่มีน้ำสะอาด
อืม
พวกเขามีน้ำสะอาดอยู่แล้ว
อืมอืม
น้ำเขานี่แบบไปภัตตาคาร ถ้าสั่งน้ำเปล่าก็คือเปิดก๊อกใส่ขวดมาเสิร์ฟ แต่ประเทศไทยต้องไปซื้อน้ำขวด เนี่ยคือค่าใช้จ่ายประจำวันที่ที่เขาจะต้องจ่ายออกไป
อ่าสรุปสั้นๆก็คือคนไทยเนี่ยเขามีคอร์สตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่มันสูงอยู่แล้วที่มันไม่เอ่อสัมพันธ์กับค่าครองชีพ
ครับ ใช่ มันไม่ควรจะต้องจ่าย
ถ้าเกิดพี่ใจเนี่ยเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่กำลังอยู่ในการเลือกตั้งช่วงเนี้ยแล้วสามารถตั้งนโยบายหรือว่าอะไรต่างๆ
ครับ
อย่างหนึ่งที่เราสนใจได้หนึ่งข้อ พี่ใจจะออกนโยบายอะไรคะเพื่อประชาชนคนไทย
โอ้โห ผมอยากสร้างนโยบายเรื่องของความรับผิดชอบในด้านการผลิตและบริโภค สิ่งที่มันเหมือนมันอยู่เบื้องหลังแล้วคนไม่รู้อ่ะอาจจะทำให้คนรู้ก่อนว่า
อืม
สิ่งที่เราผลิตและบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นต้นเหตุของหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งมันจะกระทบไปเรื่องอื่นๆนะ ปัญหาแรงงานความเหลื่อมล้ำ คือการเข้าถึงทรัพยากรบางอย่างไม่ได้ เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคทั้งนั้นเลย ถ้าแถมอีกข้อก็จะเป็นเรื่องของการร่วมมือ
อืมอืม
นะครับว่าเราอยากจะร่วมมือกับหลายๆภาคส่วนที่ที่เข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาได้ เพราะบางทีเนี่ยในความเป็นการเมืองอ่ะมันเหมือนมีความแข่งขันอะไรบางอย่างอยู่
อืม อืม
ถึงแม้นโยบายของฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งที่เป็นคู่แข่งเขาจะดีเนี่ยแต่เราก็จะแบบทำอีกแบบอะไรก็ได้ที่มันตรงข้ามกันอะไรแบบนี้ผมคิดว่าบางอย่างเนี่ยมันก็มีมีประโยชน์ที่จะร่วมมือกันได้ บางครั้งเนี่ยการเห็นแก่ภาพรวมหรือว่าผลประโยชน์ของของผู้คนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการที่พรรคตัวเองได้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 เสียงข้างมากอะไรแบบนั้นนะครับ
ดังนั้นค่ะก็อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าของพี่ใจกันด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวสิ่งแวดล้อมได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ spring news dot co dot th นะคะ Keep the world ค่ะ เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก